กับข้าวง่ายๆมาแล้วครับเพื่อนๆนี่พี่วินก็จะทำเป็น เป็นแกงกะทินะครับ พี่วินก็รอคนให้น้องกะทิเขา ร้อนก่อนนะครับไอ้มันคงไม่มันอยู่แล้วเพราะพี่วินใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับ ก็รอให้เขาเดือดก่อนแล้วก็จะใส่พริกแกงนะครับ กะทิเดือดพริกแกงตามนะครับเพื่อนๆเป็นสเต็ป ก็รอเคี่ยวให้พริกแกงเขากับกะทิเข้ากันให้ดีนะครับ ก็ออกเป็นสี จะคล้ำๆแล้วนะครับสีสวยแล้ว นะ หอมนะครับเพื่อนๆหอมกะทิกับพริกแกงนะครับ เป็นกับข้าวบ้านๆนะครับ ได้ที่แล้วครับเพื่อนๆนะเข้มข้นขึ้นแล้ว เริ่มแตกแล้วมันก็มันกันนะครับเพื่อนๆกะทิไม่ใช่มันนะครับ <laughs> ใส่ไปใส่ไก่ไปนะครับเพื่อนๆ คั่วไปเดี๋ยวพี่วินก็ จะเติมน้ำนิดนึงนะครับให้น้ำมันโขกเกะโขกเกะหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเค เดือดแล้วครับเพื่อนๆวินจัดน้ำตาลทรายแดงไปนะ ตัดน้ำตาลทรายแดงน้อยหนึ่ง น้ำปลาลงไป บีบมากก็เค็มมากบีบน้อยก็เค็มน้อยนะครับน้ำปลานะเพื่อนแต่พี่ก็จะใช้ผงชูรสนิดนึงนะครับก็ อ่าเห็นไหม มันต้อง มีนิดนึงอะติดปลายนวมไว้นะครับใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่พี่วินทานพี่วินก็ใส่ของพี่วินไปนะครับ วินก็จะ เดี๋ยวขอชิมแป๊บหนึ่งนะครับ มะเขือพริกพี่วินใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ บอกได้เลยอันนี้เผ็ดนะครับเพื่อนๆพี่วินชิมไปแล้วเผ็ด เผ็ดเผ็ดเค็มๆนะครับก็กับข้าวถ้ากินหวานมันก็ไม่อร่อยนะครับเพื่อนๆเป็นแกงเป็นอะไรพวกนี้มันก็ต้องเน้นเป็นเผ็ดเป็นเค็มไว้นะครับเพื่อเรากินกับข้าวนะครับ เดือดแล้วครับเพื่อนๆได้ที่แล้วล่ะ แต่พี่วินก็จะเอาน้ำแบบโคเคโคเคอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่วินก็จะใส่ในส่วนของใบมะกรูดนะครับ นี่ นะน้ำโคเคโคเคเข้มข้นอย่างเงี้ยใครชอบนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือไม่ก็ทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวพี่วินจะใส่ในส่วนของใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆพี่วินไม่มีกะเพรานะครับใบโหระพาก็ไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะครับจะอร่อยไม่อร่อยมันก็อยู่ที่รสชาตินะครับอันนี้มันแค่เป็นส่วนประกอบให้ความหอมแค่นั้นเอง นี่เห็นไหม เรียบร้อยเพื่อนๆเอ้ยนี่น้ำโกเกะโกเกะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่วินก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ นี่เพื่อน น้ำก็มีแบบเล็กๆน้อยๆนะครับมีไม่มากนะครับ ก็พอให้มันแบบน้ำแบบโขกเกะโขกเกะพี่วินก็ตักมาเท่านี้นะครับ นี่ แกงเขียวหวานไก่พี่วินนะครับ นี่วัตถุดิบของเรามีเราก็ทำไปนะครับนี่เห็นไหม โอ้ เปื่อยยุ่ยเลยเพื่อน บอกว่าใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพื่อต้องการให้ไก่เขายุ่ยๆนิดนึงนะครับนี่เพื่อนขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วินนะครับยังไงก็มากินแกงเขียวหวานไก่ด้วยกันนะครับ